ขอกราบสวัสดี FC ของช่อง SL no 1 ทุกท่านด้วยนะคะ สวัสดีกันในรอบเที่ยงๆนะคะสีขาก็มาพบกับซงบีกันอีกแล้วนะคะกับเกมโรม่าเนาะวันนี้พกทุนกันมาที่ 500 คะแนนนะคะสีขาก็เสียงเริ่มโอเคบ้างแล้วนะคะ ก่อนหน้านี้เนาะเมื่อวานก็ WY เข้ามาช่วยทำคลิปนะคะสีขา มาวันนี้ก็มาซงบีก็มาทำแล้วนะคะอาจจะมาเดี๋ยวเขาอาจจะมาแจมเรื่อยๆแล้วกันนะคะสีขา มาทุน 500 คะแนนวันนี้นะคะทรงบีขอจัด bet 30 นะคะสีขา 10 รอบ bet 45 5 รอบนะคะ ก่อนจะไปรับชมรับฟังกันยังไงนะคะ ต้องขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปในครั้งต่อๆไปให้กับช่อง SL no 1 ด้วยนะคะสีขา แล้วก็อย่าลืมนะ ฝากเป็นกำลังใจให้กับทรงบีด้วยนะคะ เอามาสิขาเราไปกันเลยดีกว่านะคะ bet 30 10 รอบนะคะ โอ้โห ดอกแรกก็ว่าวกันเลยทีเดียว ซ้ำไปจ้ะ ไปต่อพี่ขา สลับเปิดปิดเทอร์โบเหมือนเดิมนะคะจีขา ดูช่วงจังหวะเอาเนาะ มายังได้ลายต่อนะคะพี่ขา ได้ใจกันต่อด้วยโลว่าไงพี่จ๋าช่อง3มา free spin กันไปเลยไหมพี่ขา จังหวะนี้ โบ๊ะบะ โบ๊ะบะ โอ้ยไม่ให้ free spin อะไม่เป็นไรนะคะ ไม่ให้ก็ยังไม่เอานะพี่ขาลุ้นไปกันต่อนะจ๊ะ เบาไปนะคะ มาพี่ขาโล่เต็มเครื่องแบบฟุกๆไหมขาดอยู่ช่องเดียว ไปต่อ โอ้ยเอามายังดีนะคะ ดอกนี้องุ่นเต็มเครื่องค่ะ มีแถมไหม เอามาพี่จ๋าโล่ก็ได้องุ่นก็ดี โบ๊ะบะบึ้มบัม free spin ต้องมาแล้วพี่ขาโล่ช่อง3มาจ้ะ อึ๊บโอ้โหเอาก็ยังไม่ได้นะคะสำหรับ free spin นะพี่จ๋า ไปต่อค่ะ ทุน 500 นะคะ วันนี้เราจะแตกกันได้ไหม เมื่อวานนี้คือตึงมากๆนะคะสำหรับโรม่าตึงมากจริงๆ FC จ๋า แต่ดูซิว่าวันนี้นะคะจะปังกันหรือเปล่าเนาะ โอ้โหเอามาสลับเปิดเทอร์โบบ้างแล้วกันนะคะ ใน bet 30 ของเรา ซ้ำไปจ้ะ บึ้ม โอ้โห ไปต่อค่ะพี่น้อง สุดท้าย ครบ 10 รอบแล้วนะคะ ใน bet 30 นะจ๊ะ FC ขาเดี๋ยวเราก็ขยับเบรกกันไปเลยนะคะ ใน bet 45 ไปจ้ะ 5 รอบนะคะ หลังจากนั้นเราก็ฟรีสไตล์ ฟรีสไตล์ บึ้ม เอาสวยงามพี่จ๋า โบ๊ะบะบึ้มบั้มไป1ดอก โอ้โห free spin เกือบได้นะคะจีขา มาผิดช่องนะคะ วายมาผิดช่อง อ่ะ ไปต่อ bet 45 ค่ะ สวยงามเต็มเครื่องค่ะ เอามาสิคะก็ยังได้เรื่อยๆ รอบที่3แล้วเนาะ bet 45 นะคะ ไปต่อค่ะ เราไป bet 45 5 รอบ ไปค่ะรอบที่5โอ้โหโบนัส มาเยาะเย้ยกันอีกแล้วนะคะโอ้โหมาขยับ bet 60กันไปเลยจ้ะพี่จ๋าบึ้มไม่ติดยังไงนะคะเดี๋ยวลง bet ไปตั้งหลักใหม่นะคะ ดาบเต็มเครื่องโอ้โห ไม่ให้เราซะด้วยไม่ฟันจังหวะนี้ขอยับ bet 75ค่ะ เอ้ยโลมาพี่จ๋าโอ้โห โอ้ยโลก็ไม่ให้ มาลงก่อนละกันพี่จ๋าลง10ลง35ก่อนนะคะตั้งหลักใหม่นะจ๊ะค่อยๆขยับ bet กันขึ้นไปใหม่พี่จ๋า ไม่ฟัน2ทีขยับ bet ค่ะ <coughs> ซ้ำต่ออึ๊บโอ้ยเบาไป ยังอยู่ในโหมดเปิดเทอร์โบกันอยู่ ไปค่ะพี่ขา ไม่มาจังหวะนี้ bet 60ยัดหน้าไปซ้ำต่อบึ้มเอามาดอกนี้ยังติดให้นะโอ้โหแต่ว่าไม่มีลายแถมเลยนะสินะลายแถมค่อนข้างน้อยเหลือเกินนะคะถ้าแบบนี้นะไม่ต้องลุ้นได้ free spin เลย อ่ะโลช่อง1องุ่นช่อง3 free spin ต้องมาพี่จ๋าดาบช่อง1โอ้โห อ่ะมาไม่เป็นไรนะคะไม่ให้เราก็เดินไปต่อจ้ะพี่จ๋าซ้ำไปค่ะบึ้ม ไม่มาดอกนี้ยัด bet 75ไปค่ะ โอ้โหองุ่นช่อง2ดาบช่อง3อุ้ย ซ้ำต่อสุดท้ายไหมพี่จ๋าดอกนี้โอ้ย มาสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะคะดอกนี้มาเต็มเครื่องกันเน้นๆนะคะ1ดอกบวกมาที่625คะแนนนะสิจ๊ะ ได้ไปต่อนะคะ <laughs> ไม่ต้องเติมเข้าไปใหม่แล้วเอาไปจ้า bet 75ต่อซ้ำอีกหนึ่งที อึ๊บโอ้โหเบาไปนะคะดอกนี้ อ่ะไม่เป็นไรนะคะลงมา45ก่อนแล้วกันนะคะสำหรับรอบนี้นะสิคะไปจ้า บึ้มอึ๊บเบาๆแบบนี้ไปต่อ bet 60สวยค่ะ เอายังได้ต่อนิดหน่อยองุ่นช่อง3มาพี่คะโอ้โหหน้าหมีมาทำไม มาทุกงานนะคะหน้าหมีชอบมาก่อน <coughs> ก็อย่าลืมนะคะสิคะยังไงเนาะฝากดันช่องนี้ด้วยนะคะ SL no 1 นะคะฝากดัน SL no 1 ด้วยนะคะจีขาใกล้ถึง1,000 sub แล้วเนาะถึง1,000 sub ก็จะจัดกิจกรรมปล่อยซองให้หนักๆนะคะไม่ลืมแต่ก็ฝากไปพี่ FC ดันให้ด้วยนะคะดันให้ด้วยนะ ช่วงนี้ยอดวิวก็น้อย FC ขาหนูก็ พยายามแล้วเนาะแต่ว่า มันไม่ขึ้นเลย FC ขามันไปหลักร้อยไม่ได้เลยหนูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเนาะ ว่า มันเป็นเพราะอะไร อ่ะสวยงามพี่จ๋า free spin ไหมรอบนี้ฟุกฟุก ถ้าไปอยู่หลักร้อยได้นะพี่ขาโอ้โห ก็จะดีใจมากๆนะคะสิคะแตกมาหนูก็จะแจกกระหน่ำกันไปเลยนะคะ อึ๊บ อ่ะลายเริ่มมานะคะสิคะลายเริ่มมานะเผื่อฟุกแตกนะคะตอนนี้ก็บวกกำไรกันมา400กว่าคะแนนแล้วเนาะไปค่ะทุนเรา500ไม่ฟัน 2 รอบขยับ75เจ็ดหน้าไปเอ้ยเอาสวยงามพี่จ๋าโอ้โหเต็มเครื่อง ดอกนี้เน้นๆค่ะพี่ขา 1,500 คะแนนโอ้โหลายสวยมากลายสวยมากพี่จ๋าเอ้ย bet 75เอาเรื่องนะคะ bet 75 work นะคะ <laughs> สวยงามมากเลยนะคะดอกเมื่อกี้ อ่ะไปจ้าแตกแล้วนะคะสิคะแตกกันไปที่เรียบร้อยนะคะบวกกันมาที่ 1,500 คะแนนนะคะสำหรับกำไรของเรา ไปต่อจ้ะบึ้ม นักรบว่าไงพี่จ๋ามาผิดช่องมาผิดช่องไปค่ะ ซ้ำ ปึ๊บเอ้ยเอาสวยงามเต็มเครื่องไปอีกหนึ่งดอกโอ้โห สวยสวยพี่จ๋าใจกันว่าไงfree spin ต้องมาจังหวะนี้ฟุกฟุก เอาไม่ง้อ free spin ก็ได้ มาหลายขนาดนี้นะคะสิคะโอ้โหสวยงามอารามโบนะคะสวยงามอารามโบไปต่อ bet 75ค่ะซ้ำไปพี่จ๋าอึ๊บเอาสวยงามเต็มเครื่องโอ้โห bet 75เอาใจทรงบีไปเลยนะคะ bet 75น่ารักที่สุดนะคะสำหรับเที่ยงวันนี้พี่จ๋า ไปจ้าถือว่าสูตรนี้ปังนะคะพี่ขา <laughs> สูตรแตกสูตรแตก เอามาขอลักไก่หน่อยแล้วกันนะจ๊ะพี่จ๋าจังหวะนี้ bet 150กันหน่อยค่ะ เฮ้ยรอว่าไงโอ้ไม่มีแถมไม่มีแถมซ้ำอีกหนึ่งที โอ้โหไม่ได้สิคะเอาลง75ก่อนละกันนะคะตั้งหลักก่อน ไปจ้า 3,000 ถึงไหมนะ เผื่อฟุกๆนะคะเผื่อลายมาเต็มฟุกๆกันนะคะสิขาไปต่อสวยงามแต่ลายเต็มเครื่องโอ้โหพี่สิงโตบึ้มโลว่าไง โอ้โหโลกับองุ่นเนาะสลับกันนะคะสิขา ไปต่อ bet 75ค่ะ ลองดันดูนะคะสิขาว่า 3,000 นะคะทรงบีจะไปได้หรือเปล่านะคะ 3,000 คะแนนเนาะถ้าไม่ได้ยังไงขอจบที่ 2,500 นะคะถ้าดันกลับมาได้นะ สวยจ้ะพี่จ๋าบึ้มบ้ามมาลายต่อฟุกๆ <coughs> โอ้โหขาดดาบตัวเดียวนะคะ ไม่งั้นได้ดาบเต็มเครื่องเลยนะเนี่ย ซ้ำต่อ bet 75ค่ะ ไปค่ะพี่ขาปึ้ม โลมา ลักไก่ bet 150กันอีกหนึ่งดอกไปจ้ะติดไหมพี่ขาโอ้โหเบาไป เบาไปพี่จ๋าซ้ำหน่อยปึ้ม องุ่นก็ได้มา ไปครับพี่น้อง bet 150ซ้ำอึ๊บไม่ได้แล้วสิคะลง45ก่อนเลยแบบนี้อะปิดเทอร์โบก่อนเดี๋ยวมันจะลดลงไป <laughs> ลดลงไปเหลือเกินคาดเราไม่ได้นะครับสิขา โอ้โหอามา จาก 2,000 กว่าตอนนี้เหลืออยู่1,000 กว่าแล้วโอ้ยจะตีตื้นขึ้นไปได้ไหมเนี่ย จะดันกลับขึ้นไปได้ไหมเนี่ยพี่จ๋า ซ้ำค่ะ โอ้โหแต๊กแต๊กเฮ้ย ได้แล้วกลับไป 2,000 ได้ไหมล่ะทีนี้จะกลับไปได้ไหมล่ะเนี่ย ลงมาเหลือ1,000 กว่าแล้วนะคะสิคะ <laughs> โอ้ยมาพี่โอ้โหโบนัส เกือบลงอยู่ โอ้ยเอาไปพี่จ๋าขยับเบท75กันไหม หุยไม่ได้นะจะตายตอนจบไม่ได้นะตายตอนจบไม่ได้นะพี่จ๋าเฮ้ยลายหายไปไหนเปิดเทอร์โบอีกรอบหนึ่ง ซ้ำ โอ้โห FC ขา <laughs> บทไม่ฟันน่ะเขาลดมาวับๆเลยครับพี่น้อง เอาสวยจ้าพี่จ๋ายังได้ดาบต่อ free spin มา free spin ต้องมาพี่จ๋าจังหวะนี้โอ้โห เป็นโล่ให้หน่อยก็ไม่ได้ free spin ก็เข้าค่อนข้างยากเหลือเกินนะครับพี่ขา โบนัสก็ไม่ยอมลงให้เช่นเดียวกันอ่ะไปจ้ะดันกลับไป 2,000 ดีกว่าพี่คะ จะทำได้ไหมเนี่ยจะทำได้กันไหมเนี่ยพี่จ๋าอึ๊บเอ้ยมีอะไรต่อไหมโอ้โหเอามายังได้องุ่นช่อง3มาค่ะ โอเปลี่ยนจากแจกันเป็นองุ่นได้ไหมคะพี่น้องโอ้โหลายซ้ำต่อ ยากแล้วสิคะจังหวะนี้ดูทรงแล้วนะคะ <laughs> ดูทรงแล้วยากแล้วแหละเราอ่ะ กว่าเราจะกลับไป 2,500 ได้นะคะค่อนข้างยากแล้วแหละมันมาไวไปไวเหลือเกินครับพี่น้องโอ้ยโบนัส โอ้ยมาอะไรแบบนี้วะเนี่ยโบนัสมาอะไรแบบนี้ โอ้โห FC คะ ตายตอนจบแล้วแหละเราทีนี้ใส่เบท150ไปค่ะอึ๊บ เอามายังได้อยู่องุ่นช่อง3มาพี่จ๋า free spin bet 150หน่อยโอ้โห เอามาพี่คะซ้ำไปอีกรอบหนึ่งแล้วกันโอ้โหโบนัสลงมาบึ้มบ้ามหน่อยก็ไม่ได้เนาะ bet 150เนี่ย เอาองุ่นช่องหนึ่งมาพี่จ๋า free spin หน่อย bet 150สวยงามโบ๊ะดาบมาพี่จ๋าดาบมาโอ้โหไม่ให้ว่ะ ไม่ให้ FC ขา free spin ไม่ให้ bet 150อ่ะไม่เป็นไรซ้ำอีกดอกหนึ่งพี่จ๋ามาเต็มเครื่องหน่อย ลง30ก่อนเลยปะ <laughs> ไล่ขึ้นมาใหม่แล้วกันพี่จ๋าเดี๋ยวไล่ขึ้นมาใหม่ โอ้โหมาโหดเฉยนะคะมาโหดเฉยหมดไม่ฟันก็ไม่ฟันกันเลยทีเดียว เอามาดาบก็ได้โล่ก็ดีไป โอ้โหลายแบบนี้จะเอาอะไรก่อน จะเอาอะไรมาสู้กับเขาครับเนี่ย ไปจ้า ไม่ได้ยังไงกลับมา 1,500 ได้ก็ยังดีนะคะสิคะ <laughs> ดีกว่าไม่เหลืออะไรนะ แต่ดูทรงแล้วมันกลับมายากมากเลยนะคะ กลับมายากมากๆพี่จ๋า โอ้ย เอามายังได้โล่ 2-3 มาจ้ะ โอ้โห วายมายังไม่ได้ใช้งานเลยสิดูสิ วายมายังพิการอ่ะ ไม่เข้าร่องเข้าลายให้หนูเลยอ่ะ โอ้โห ไปสิคะพี่น้อง บึ้ม อ่ะพี่จ๋า เอาอย่างนี้เลยดีกว่าสิคะ ดันกันไปเลยดีกว่านะคะ ใส่เบส150ไปเลย มาก็มานะคะ ถ้าไม่มาก็ตามนั้นเนี่ยสิคะ ถือว่ามันแตกแล้วนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้เอา เพราะว่ามันแตกกลางคันเลยนะคะสิคะ มันแตกกลางคันเลย
Had to work hard, struggle just to be me.
โอ้โห มันแตกแบบว่ามาไวไปไวมากนะคะ แตกช่วง 5-6 นาทีที่แล้วนะสิคะ ไปจ้ะ
What was left
โอ้โห เบส150ก็ไม่เอาเรื่องเอาราวเลยว่ะ เฮ้ย ตายแล้ว
that has meaning.
โอ้โห FC คะไม่รอดอ่ะ
For believe me. Take into your
ลายอุตส่าห์มาสวยตั้งแต่แรก สุดท้ายหมดอีกแล้ว เฮ้ย น่า FC ขามันกระตุกกินเลยอ่ะ
Credibility, convincingly unwilling to put
โอ้โห สุดจัด FC ขาแบบนี้เอ้ยอ่ะไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวขอไปแก้มือกับรอบเย็นแล้วกัน FC จ๋าสำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ยังไง อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปในครั้งต่อๆไปให้กับช่อง SL No 1 ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมฝากเป็นกำลังใจให้กับทรงบีด้วยนะคะ FC ขาสิ่งที่สำคัญยังไง ไม่แนะนำให้เล่นตามใดๆทั้งสิ้นนะคะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ